สวัสดีครับสำหรับผู้ที่รักตัวเลขทุกท่านนะครับ มาพบกับสูตรหวยดวงเศรษฐีนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นประเทศไทยเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี นะครับ ตรงส่วนนี้เรามายังคง ดูในสูตรหวยระยะยาวกันอยู่นะครับ เราจะพบในสูตรหวยของ ดับหน่วยบน ดับหน่วยบนคือไม่ปรากฏ สองตัวเลขนี้ในหลักหน่วยบนนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ไล่เรียงตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ อาจจะยาวนิดนึง นะครับ แต่ว่าก็จะพยายามให้ให้เห็น ทั่วถึงมากที่สุดนะครับ ให้เห็นภาพรวมมากที่สุดนะครับ เอ่อ เรามาเข้ากันเลยดีกว่านะครับ อ่า สิบหก กุมภาพันธ์ คำนวณได้หกและแปด หกและแปด ปรากฏในหลักหน่วยหรือเปล่าครับ ไม่ปรากฏถือว่าถูกต้องนะครับ ต่อมาหนึ่งมีนา หนึ่งมีนาคำนวณต่อครับ ได้ห้าและเจ็ด ห้าและเจ็ด ปรากฏในหลักหน่วยไหมครับ ไม่ปรากฏถือว่าถูกต้องนะครับ ต่อมา สิบหก มีนามานำมาคำนวณต่อครับ ได้ศูนย์และสอง ศูนย์และสอง ปรากฏในหลักหน่วยไหมครับ ไม่ปรากฏถือว่าถูกต้องนะครับ ไม่มีในหลักหน่วย โดยเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ต่อมานำคำนวณต่อครับ ได้สามและห้า สามและห้า ปรากฏในหลักหน่วยไหมครับ ไม่ปรากฏ นะครับ ต่อมา สิบหก เมษา เรามาดูกันต่อ สิบหก เมษา มาคำนวณต่อได้สี่และหก สี่และหก แต่ปรากฏว่าแอบมีเดี้ยง สี่และหก ปรากฏถือว่าไม่เข้าแล้วกันนะครับ เพราะมันมันเป็นสูตรสองตัวนะครับ สี่และหก นะครับ สี่และหก ถือว่าผิดนะครับ ต่อมาแต่เรายังคงเดินต่อนะครับ อย่าเพิ่งตกใจ นำมาคำนวณต่อได้อ่าสองพฤษภาคำนวณต่อได้หกและแปด หกและแปด ปรากฏในหลักหน่วยไหมปรากฏถือว่าผิดครับ เห็นไหมครับ ผิดก็คือผิด ต่อมา สิบหก พฤษภาคม ได้คำนวณต่อได้แปดและศูนย์ แปดและศูนย์ ปรากฏในหลักหน่วยไหมครับ ไม่มีถือว่าถูกต้องครับ ต่อมานำมาคำนวณต่อครับ อ่าสิบหกอ่าหนึ่งมิถุนายนมาคำนวณต่อได้เจ็ดและเก้า เจ็ดและเก้า ปรากฏในหลักหน่วยไหมครับ ไม่ปรากฏ ถือว่าถูกต้องครับ ต่อมา สิบหก มิถุนายน มาคำนวณต่อได้ศูนย์ ศูนย์และสอง ศูนย์และสอง ปรากฏในหลักหน่วยของงวดถัดมาไหม ไม่ปรากฏครับถือว่าถูกต้องครับ ต่อมา หนึ่งกรกฎาคมมาคำนวณต่อครับ ได้เลขดับคือหนึ่งและสามในหลักหน่วย หนึ่งและสามปรากฏไหม ไม่ปรากฏครับ ถูกต้องนะครับ ต่อมา สิบห้ากรกฎาคมมาคำนวณต่อได้หนึ่งและสาม หนึ่งและสามปรากฏในหลักหน่วยไหมครับไม่ปรากฏถือว่าถูกต้องนะครับ ต่อมาหนึ่งสิงหาคมมาคำนวณต่อครับ อ่าได้ เลขหกและเลขแปดเลขหกและเลขแปดปรากฏในงวดถัดมาไหมปรากฏครับ ถือว่าผิดนะครับ ต่อมาเรายังคงเดินต่อนะครับ ดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งตกใจ อ่าสิบหกสิงหาคมคำนวณต่อได้ห้าและเจ็ด ห้าและเจ็ด ปรากฏในหลักหน่วยของงวดถัดมาไหมเราเรามาดูกัน ห้าและเจ็ดใช่ไหมครับที่เราคำนวณมาสักครู่นี้ ปรากฏไหมในหลักหน่วย สรุปว่ามันขึ้นครับปรากฏในหลักหน่วยถือว่าผิดนะครับ เดี๋ยวติ๊กผิดไปแล้วห้าและเจ็ดมันปรากฏในหลักหน่วย อ่า แต่เรามาดูกันต่อครับ นำมาคำนวณต่อห้าและเจ็ด ห้าและเจ็ดปรากฏในหลักหน่วยงวดถัดมาไหม ไม่ปรากฏถูกต้องนะครับทั้งสองเลขเลย นะครับต่อมาเราคำนวณต่อครับ สิบหกกันยายนคำนวณต่อได้ เลขดับหกและแปด หกและแปดปรากฏ ปรากฏในหลักหน่วยไหมไม่ปรากฏครับถูกต้องครับ หนึ่งตุลาคมมาคำนวณต่อครับเลขดับ คำนวณได้เลขหกเลขแปด เลขหกเลขแปดปรากฏในหลักหน่วยไหมครับ ไม่ปรากฏถูกต้องนะครับ ต่อมาสิบหกตุลาคมมาคำนวณต่อครับได้ได้เลขดับศูนย์และสอง ศูนย์และสอง ปรากฏในหลักหน่วยของงวดถัดมาไหมไม่ปรากฏถูกต้องนะครับ ต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนมาคำนวณต่อครับ ได้สองเลขดับสองและสี่ สองและสี่ปรากฏในหลักหน่วยไหมงวดถัดมา ไม่ปรากฏ ถูกต้องนะครับ ต่อมาสิบหกพฤศจิกายนมาคำนวณต่อได้ เลขห้าและเลขเจ็ด ห้าและเจ็ด ปรากฏในหลักหน่วยของงวดถัดมาไหมไม่ปรากฏถูกต้องนะครับ ต่อมาเราคำนวณต่อครับงวดของหนึ่งธันวาคมหนึ่งธันวาคม คำนวณต่อเลขดับได้สี่และหก สี่และหก สี่และหกปรากฏ ในงวดถัดมาถือว่าผิด อ่ะเรามาดูกันต่อเดี๋ยวเพิ่งตกใจ นะครับนำมาคำนวณต่อ สิบหกธันวาคมคำนวณต่อเลขดับได้หกและแปด หกและแปดนั้นปรากฏในหลักหน่วยไหม อ่าไม่ปรากฏใช่ไหมไม่มีนี่ดูเฉพาะหลักหน่วยนะครับหกและแปดไม่ปรากฏเลย นะครับ เรามาดูกันต่อสามสิบธันวาคม คำนวณต่อนะครับได้เลขดับห้าและเจ็ดในหลักหน่วยนะครับ ห้าและเจ็ด ปรากฏไหม ในหลักหน่วยไม่ปรากฏถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามาดูกันต่อครับสิบเจ็ดมกราคม มาคำนวณต่อได้เลขดับหนึ่งและสาม หนึ่งและสามปรากฏในหลักหน่วยของงวดถัดมาไหมครับไม่ปรากฏถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามาดู หนึ่งกุมภาพันธ์ นะครับมาคำนวณต่อได้เลขดับเก้าและหนึ่ง เก้าและหนึ่งปรากฏในหลักหน่วยไหม เก้าและหนึ่ง ไม่ปรากฏในหลักหน่วยถูกต้องนะครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของงวดใกล้ๆล่ะ สิบหกกุมภาพันธ์ นะครับ ก็คือในส่วนของหลักสิบเห็นไหมครับหลักสิบ กับหลักหน่วย สิบเป็นศูนย์หน่วยเป็นสาม ศูนย์บวกสามได้สาม บวกเพิ่มอีกศูนย์ก็ได้สาม สามบวกสองเท่ากับห้า เห็นไหมครับก็จะได้เลขดับ ตรงนี้เลขดับในส่วนของ เลขดับของสิบหกกุมภาพันธ์ได้สามและห้า สามและห้า ปรากฏในหลักหน่วยไหม ไม่ปรากฏถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงวดถัดมานะครับคำนวณต่อหนึ่งมีนา หนึ่งมีนาเรามาดูอ่ะมีหลักสิบและหลักหน่วยสามบวกแปดเป็นเท่าไหร่สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเพิ่มอีกศูนย์ สิบเอ็ดบวกศูนย์ ได้หนึ่ง บวกเพิ่มอีกสองเป็นสาม อ่าดับในงวดนี้ของหนึ่งมีนานะครับจะได้เลขหนึ่งเลขสามเลขหนึ่งเลขสามปรากฏในหลักหน่วยไหมไม่ปรากฏกลับถือว่าถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงวด งวดที่จะถึงนะครับเรามาดูที่จะออกสองพฤษภาคมนี้ดับในหลักหน่วยนะครับดับคือไม่ปรากฏสองตัวเลขนี้ นะครับ ในหลักหน่วยนะครับ สี่ บวกหก สี่กับหกเป็นสิบ บวกเพิ่มอีกศูนย์ เป็นสิบ หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกศูนย์ ได้สิบนะครับ แล้วบวกเพิ่มอีกสองได้สอง เลขดับ สองพฤษภาคมนี้คือศูนย์และสองดับในหลักหน่วยเท่านั้นนะครับดับระยะยาว อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าเอาฝากให้พิจารณาเผื่อว่าบางคนจะไปจับคู่จับอะไรนะครับแต่ว่าในสูตรอื่นมันจะมีอีกนะครับถ้างั้นก็ต้องฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าถ้าสมมติผมเอามาลงแล้ว คุณขาดหายไปหรืออะไรไปก็อาจจะตาม ตรงสูตรที่ผมลงไม่ทันนะครับแล้วก็อาจจะขัดความต่อเนื่องได้ ถ้าไงก็มาเป็นร่วมเป็นเศรษฐีด้วยกันนะครับ ยังไงอย่าลืมแล้วกันนะครับรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีวันสงกรานต์ครับสวัสดีครับ